อ่อนเคยพาไปพามา อยากไปใสนั่นหนา เขียวอาสาขับรถ เคยต้มข้าวให้สด เที่ยวทุกมือชลบุรี ลูกสาวดีอีหลี ตามใจแม่ทุกอย่าง อยากกินหยัง อยากไปใสกะสร้าง ลูกบ่เคยขัดใจ ส่วนลูกม่นยอดดวงใจก็ดูแลตลอด ตั้งแต่เขาหอมบ่ทันคลอด เดี๋ยวนี้ปี4 เดือน ม่นนั่นแหม ม่นนั่นเป็นแม่เฮือนดูแลทั้งผาพร ลูกบ่เคยย่อหย่อนหาข้าวน้ำซาบปลา ลูกเขยดีนักหนาทวัชชัยแม่เอิ่นจอย เขยขยันบ่คอย อุ้มอาบน้ำผ้าแปลงฟัน ลูกเขยฉันขยันให้รวยรวยรำรำ ส่วนทางกรรมลูกหล่องสุจิตรา ถึงอยู่ไกลนักหนากะโทรมาหาแม่ กำลังใจคักแน่ลูกลูกหลานหลาน ลูกบ่เคยรำคาญถึงแม่เจ็บแม่ป่วย บางครั้งแม่อยากอวยกลับบ้านบุญบั้งไฟ พวกเจ้ารีบเร็วไวเบิ่งบั้งไฟปีสุดท้าย น้องนุชจนได้ง่ายเพราะลูกอยากดูแล ดีใจหลายละแหมอีพอพ้นเฝ้าหน้าห้อง ลองเอ้ยลองให้อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อ แม่นี่อยากแสวงมองหาหม่องบวช บอกคิดว่าสิมานอนให้เพิ่นสวดพระอภิธรรม แม่พรแม่ย่าแม่จอยเอ้ย บ่ได้ไปฟังลำ บ่ได้พาไปเอาเลข พากันเหลียวเบิ่งเมฆเลขสิออกโตใด หนองบัวลำพู ถึงสิไกลแสนไกลกะบ่เคยย่อท้อ หลานซ้ายสันผู้ลอลอน้องสแตมน้องสปาย อยากเห็นหลานบวชหลาย มื้อนี้ได้เห็นแล้ว หักเจ้าปานดวงแก้ว แกะแล่สุกัญญา เห็นพี่น้องไปหาย่ามป่วยอยู่กรุงเทพ คิดหอดย่ามเคยนอนเมบเก็ดข้าวเจ้าข้าวเหนียว บ่อยากกินข้าวคนเดียวกะยกมากินน้ำหมู ยายทินยายหยดเอ้ย ยามยายต่อยบ่อยู่ให้คิดฮอดแน่เด้อ คันยายหมดเล่าเผลอกะตำโหกให้เล่าโลด ปอดเอ้ย เดี๋ยวนี้เจ้าบ่โสดให้ดูแลลูกเมีย มีบักพริกมีเกียกินน้ำกันเฮาเส้นทง ให้ย่อย่อยงยงพอแหดแม่สมบูรณ์ ซุปหมูเพิ่นเกิดรุ่นแม่นางพอกอน ขั้นย้ายทิ้นเลี้ยงมอน พอใหญ่อุ้ยนุ่งผ้าไหม พี่น้องไข่พี่น้องไอหมอนายหมอไกลบ้าน พวกเฮาบ่ต้องย่านว่าสิซื้อเลขไกล แม่นอยากได้โตใดโทรมาหายายบุญ ผู้ใดไข่ขิ้งอุ่นให้เอิ้นรถพ่อเป ยายบัวเอ้ย ให้ลุกขึ้นอย่ายางเซ่ให้แอวเหยียดคิงนิ่ง ล่าคู่ลุล่าคู่ลิผู้บ่เคยอยู่นิ่งคุณครูคนขยัน ล่าพอนายท่านแม่จุนน้ำกันยายต่อยล่าไปก่อน อย่าพากันไหวอนเด้อลูกสาวทั้งสาม ขอบคุณแขกผู้มายามกำลังใจทุกๆมือ คุณอูด เล่าจังแม่นสมซื่อลูกเมืองพนมไพร ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ไปร่ามาเล่าค่อยซอย อีกจักหน่อยมีเงิน10 ล้านพันแสน เจ้านี่เป็นตัวแทนคนดีเลิศล้ำสิหันไปทางกำลุงพิษหน้าบัวเรียน หน้าสุวิทย์เล่ากะเวียนไปยามครั้งสุดท้าย ล่าป่าน้อย ล่าคู่ปางลูกแม่กายผู้เล่าเขียนบทกลอน ตัวฉันแสงสะอ่อนอัยการทุกๆท่าน ให้ปลอดภัยยามกลับบ้านเจ้าหน้าที่ทุกระดับ เวลาเดินทางกลับให้ปลอดภัยให้มีโชค อย่าสิได้มีโรคผู้มาสวดอภิธรรม สิขอจดขอจำบุญคุณสิขอจื้อ ผู้บ่ได้เอ่ยชื่อผู้มีเกียรติทุกๆคน 64 ปี ถึงบ่เป็นเวลาโดนวันนี้ขอลาแล้ว อย่าสิได้ขาดแคล้วชาติหน้าได้เกิดมา ขอพี่น้องอาวอาจงมีสุขท่วมทน ขอบพระคุณยังล้นพ้นมาทรงขึ้นสวรรค์ ฝันเห็นลิงกัดกันให้ซื้อเอา35เลข63ที่เพิ่นซาอย่าสุ่มอย่าทุ่มซื้อหมดหลาย ซื้อเลขรถที่ขนย้ายคูณสองแล้วกลับบ้าน ซื้อเต็งโตดบนล่างให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สาธุ ด้วยความรักความปรารถนาดีจากครูปาง ครูสุนันทาพงป้อง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโนนไทยวิทยาคาร ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
โอกาสนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณคุณแม่จงดีศรีทาน้อยกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนสงบนิ่งค่ะ แม่จากไปอาลัยดั่งดวงแก้วสิ้นสลายมลายสูญอำลาอาลัยให้อาดูลขอเทิดทูนคุณความดีนี้นิรันดร์ ลูกหลานๆขอน้อมวิญญาณแม่ สู่วิมานเมืองแมนแดนสวรรค์ จากวันนี้ไม่มีแล้วชั่วนิรันดร์ขอวิญญาณสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ในโอกาสนี้เจ้าภาพจะรับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านสุดสวัสดิ์สรรเสริญผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครราชสีมา ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสกราบเรียนเชิญขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลค่ะ และคณะเจ้าภาพลูกหลานได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าพระครูสุชาติวรธรรมาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราชนิยมประธานฝ่ายสงฆ์กราบนิมนต์เป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ